สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาว4 ขวบดิ้นจากอ้อมกอดพูดประโยคเดียวแม่จุกอกรู้เบื้องหลังไม่รู้จะสงสารใครดีเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเด็กหญิงวัย4 ขวบในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนได้สร้างความปั่นป่วนบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหลังจากมีภาพหนูน้อยพยายามดิ้นรนออกจากอ้อมกอดของแม่วิ่งเท้าเปล่าบนพื้นถนนซึ่งเมื่อรู้เบื้องหลังของเรื่องราวดังกล่าวทำเอาหลายคนถึงกับสะเทือนใจไปตามๆกันรายงานข่าวระบุว่าหนูน้อยตะโกนว่าหนูอยากได้แม่คนนั้นอยากให้เธอเป็นแม่ของหนูอย่าไปนะเมื่อเห็นการแสดงออกของลูกสาวผู้เป็นแม่ก็ได้แต่กอดลูกไว้แน่นแม้หัวใจของเธอจะเต็มไปด้วยความขมขื่นตามข้อมูลพบว่าตั้งแต่เด็กน้อยเกิดมาพี่เลี้ยงก็ดูแลเธอตลอดทั้งสองกินด้วยกันนอนด้วยกันและเล่นด้วยกันดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงใกล้ชิดกันมากกว่าความสัมพันธ์ของมารดาผู้ให้กำเนิดและเด็กหญิงล่าสุดครอบครัวพี่เลี้ยงต้องกลับบ้านเกิดพี่เลี้ยงจึงต้องลาออกซึ่งแน่นอนว่าเด็กน้อยไม่เห็นด้วยวันเกิดเหตุเด็กหญิงร้องไห้อยากตามพี่เลี้ยงกลับไปบ้านเกิดบางทีสำหรับเด็กคนนี้เธออาจจะถือว่าพี่เลี้ยงเป็นแม่ที่แท้จริงของตนเองและรักมากกว่าคนที่ให้กำเนิดขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ